สวัสดีค่ะ อัปเดตต่อ จากตอนเที่ยง ณ ตอนนี้
มันต่างกัน
4 ชั่วโมงยังไม่ลุกเลยค่ะวัวน้อยเรา แต่ว่าก็ยังหายใจอยู่นะคะ ป้อนนมแล้วบีบนมแม่ใส่ขวดแล้วก็ให้กิน ก็กิน
แม่นอย่างแม่นอย่างแม่นอย่าง
แต่ว่าไม่ลุกค่ะ ลุกไม่ได้ พอป้อนนมก็กินนมได้ ดูดนมได้ปกติ แต่ว่าไม่ยอมลุกเดินเลย หัวก็ไม่เอาขึ้น ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ วันนี้ประสบการณ์ก็ไม่มีครั้งแรกที่เจอ วัวคลอดแบบนี้ คลอดมาแล้วไม่ยอมลุก ไม่ยอมกินนมแม่ค่ะ เราต้องช่วยพยุงแล้วก็ เอาใส่ปากขวดให้ดูดถึงจะยอมกิน ตอนนี้ก็ ยังนอนอยู่ค่ะ ไม่ยอมลุกเลย เดี๋ยวมาดูกัน อีกทีนะคะ ว่าจะลุกตอนไหน สวัสดีค่ะ